อยเลยพี่น้องมียังกระบังยังเพิ่นเอิ้นกระบังยัง
ก็
บ่มีแนวกินบ่จังไปหาหอย
ไม่ได้กินไปเลย
บ่
เออ
อึด
เออ
บ่มีปานนั้นเลยบ่
มี
โอ
มีแต่ห้าหอยนี่ลูกเอ้ย
้ แนวอื่นบ่มีเลย
ไม่ได้
หน่อไม้บ่มีบ่หน่อไม้
ละไม่ไหนละไม่หาไหนเอออยากกินหอยอีกอยากกินปลา
หน่อไม้ได้อยู่ เออบ่อยากหน่อไม้เนาะ
เออ
เบิ่งนี่
บัง
แห่งเว้าขอเว้าขออนุญาตบาดคำนำ
เออ มันป้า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 เอ้ยเสียดาย
ฮะ
ป้าไหมกีฬา
ขี้ไล่
อืมป้า
ป้าเลยบ่
เออได้เลย
ป้าบ่ใช่น่ะ
ตาตัวตาเดี๋ยวจะเอาได้
ฮะ
ตาตาเยอะ
โอ
ป้าป้ามันป้าขึ้น
้ย
คนมาเยี่ยมคุณยอดอันนี้
เบิ่ง อืมอาใส่
จูเอาชอบอัน
อาช่วยอาชบอาชบ
เออขอบใจลูกเออ
ด้วย
ขอบใจเนอะ อยู่ดีไม่แห้งเนอะไป ยอด
อ่า ไปไปไป วายเปียกเนี่ยทำไมลูก อืมอันนี้โอเค มาหับน้องไซ ไปแจกเครื่องนำพี่น้อง
พ่อโทรมา
เออ ขายนั่นขายยังนั่น
ป๋าป๋า
ฮะ ธงไทยนี่
รอจิรอ
บ่โอ้ขายธงไทยนี่
อ่าเบิ่งเด้อข่อยนับเบิ่งโตก่อน
อืม
ตัวละพัน
ตัวละพัน
เบิดนี่ สามพันกีบบ่
เช้าพัน
ตัวละถุงละสามพันเด้อ
จะซื้อมาเท่าไหร่นี่ อุ้ยอุ้ยจะขุดมาจะ โอเคโอเค ว้าว มันจะใส่ดีไม่เท่า มันจะใช่น่ะ ฮะ
ไปนี่
มันจะใส่
ไปช่อน
ไปซ่อน
เออ
ซ่อนยังน่ะ
ช่อนห้อย
ได้บ่ล่ะ
เลยช่อย
บังรู้บังรู้ เมื่อกินแรงบ่น่ะ ได้น้อยหนึง
เออ
โอ้อันนั้นแหละเมื่อกินแรงหัน
เออกิน
ไปกับไผน่ะ
ไป
กับหลานบ่
เออกับหลาน
เออร้านได้บ่หลาน
ได้ช่วยนี่
เออเอาบ่เนี่ยเมื่อกินจะเอาเนี่ยมาให้เมื่อกินนี่ เอาบ่เอาบ่มี
เอา เอา
เออมามามาเดี๋ยวจอดรถกันมาพี่มาพี่ลงหุ่มพี่มา อ๋อ นี่ โอ้ยพี่น้องนี่เนาะใช้มาเบิ่งดู คือคือมาไว้แถวบ่ได้บ่ลูก
ไม่ได้หมดเขาช้อน
เออเขาสอนบ่เลยติ อืม
อ่าหน่อยหนึ่ง อืม
ป่าหน่อยนึง
อืมมีแกงช้อน
สอนเอาอยู่ใช่นี่
ช้อนน้อง
อยู่น้ำนอง โอ
ช้อนน้องนี่
้
นอนอยู่ทางนี่
อืมอืมอืมเบิ่งเจ้าได้ลูก หอยเลยพี่น้องมันยังกระบังยังเพิ่นเอิ้นกระบังยัง
ก็
เอามากินบ่
พอกิน
โอ้ มันบ่มีแนวกินเนาะ เพิ่นเอิ้นหอยยังอันนี้
ฮะ
หอยยังเพิ่นเอิ้น
เนี่ยปลาปลาลูก
กะลอลู
เออ
เออรถก็หลายหลาย
เออ
หอยกรอลู
เออหอยปลาลูก
เออ เออเมื่อกินจะคนน่ะนี่
อันนี้นี่
อันนี้ร้านบ่หรือบ่แม่นร้าน
นี่ ร้านอยู่บ้านนี่ร้านเฮานี่เด้
อืมอันนี้บ่แม่นอันนี้ก็แม่น
นี่ร้าน ร้านหมดนี่
เออ อยู่คนละเฮือนบ่
ตั้งหา
อยู่ต่างหาก
อืม
เออจะซื้อหยังอีกล่ะ
อันนี้ก็อยู่อายุอ่ะ
อายุอ่ะ
เอออายุอ่ะในนางแว่
ฮะ นี่นั่งเละนี่สิเละนี่
นางแว่
เออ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  บ่มีแนวกินบ่จังไปหาหอย
ไม่ได้กินไปเลย
บ่
อึด
อึด
เออ
บ่มีปานนั้นเลยบ่
มันมี
โอ
มีแต่ห้าหอยนี่ลูกเอ้ย
้ แนวอื่นบ่มีเลย
ไม่ได้
กบเขียดบ่มีบ่
บ่
โอ
เช่น้ไอ้ห้า หมดเขา
เออ
ไม่ได้ เงิน อึด
อึด อ่า
อึดเคล็ดอึด ปลาอึด
อืม หนูนี้บ่มีบ่ในป่านี่
ไม่ได้
หน่อไม้บ่มีบ่หน่อไม้
ละไม่ไหนละไม่หาไหนเอออย่ากินหอยอีอย่ากินปลา
หน่อไม้ได้อยู่ เออบ่อยากหน่อไม้เนาะ
เออ
อุ้ย
เออ
มาเลย อ่ามันยังดัง
เอ้ย
เออเอาเอาเอา เออมาพี่มาพี่สิเอานี่ให้กิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากได้บ่เสื้อผ้าอยากได้บ่เอาบ่ลูก
ได้อ่ะเอ้า
โอ้ เออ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 
เอาก็อึดเนี่ยเบิ่ง
อึดบ่เจ้าก็ได้โอ
เออเนี่ย้ ไปชอบมันเชื่อนั่นนั่น
ย เออ เอาสวิงมา
เอา เอาต่อหนึ่ง
เออ เออเออเออบ่บ่แม่นตรงเอาตรงเอา
เรานั่น
ตรงเอา
ใหญ่เนี่ยไหนไหนใหญ่เนี่ย
โอ้นี่ไม่เท่านี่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 
เออเออเออลูกเออใช่ไหม
นี่เห็นเจ้าใช่นี่เบ้อเด้อ
เออ
<laughs> คักเลยนี่
เออเอาไปช้อน
เจ้าใช่มึงนู้นนะ อืม
นี่คุณยอดอันนี้
เบิ้ง อืมอ่ะใช่
อาจูอาชับอันย
อาจัวอาชบอาชบ
ครับ
เอองาม
นะ
<laughs> เสือคนเฒ่า เอาให้ไม่เท่าผู้ลูกให้ไม่เท่าผู้
เดี๋ยว
ของคนเฒ่านั่นนะ นี่
เออขอบใจลูกเออ
ด้วย
ขอบใจเนอะ อยู่ดีไม่แห้งเนอะไปตลอดเด้อจะไปเด้อ
ไปตลอด
เออ
เออเขาก็ไปตลอดอยู่
นี่
<laughs> พอถึกอยู่
ไปดู
โอ้นี่ ไปที่ฮอดยามหนาวเลย อ๋อเสื้อกันหนาว อ่าพี่น้องเนาะ อืม
จะไปเราอยู่นี่ไม่แห้งลูกเอ้ย้
โอ ยดอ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 ย
จะไปตลอด
อ่าไปตลอดไป
อืม
อันนั้นเลยเฮาก็เอาลูกเอา
ย้อนมา
อ่า เมื่อปั่นกันเอาลูก
ติดเออมามาเออ
เมื่อให้พ่อให้เมียใช้
อืม
อืม
จ้าไม่ชัว
เอา
อาชัว
อีนั่งอาชัว อาชัวบ่เนี่ย
อาชัวอาชัวอาชัว
อา อาชัว
อาชัว
อายุ
อา
อ๋ออายุ
เอาก็ไม่วัน
เมวัน
เออ
โอ
เนี่ย้ก็มาชัวอ่านี่ก่อนเนี่ย
ฮะ
ใจเอออ่างาม
งามงาม
ทุกคนจะมาบอก เจ้าอะไร ชอบว่า
ฮะ
น่าชอบมาก
เอาส่งพร้อมเออเอา
เรากิน เออนี่เออไหน
ฮะ ตัวจะเอา
เออ เอายังไง
มันจะได้
อืม
เออ
ก่อน
เอาไว้ใช้ช้อน
เชื่อยาเชื่อแม่ไปหาละไม่ละมอก
เออไปหาน้ำไม้น้ำหมอกพร้อม เออพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่เด้
เออ
กระโปรงนะเจ้าสิใช่บ่ไม่เท่า
ใช่เออลูกเฮาเออใช่
ให้ลูกชายอีกเอาลูกเอา
เออ
โอ้ อืม
เออไป
เอา
เยอะ
โอเคเบิดเลยอันนี้ อ่า
แห้ง
เอา อ่า อันนี้เป็นถุงยางชีพเด้อ
เออเออ
อ่าเมื่อไม่กิน
เออ
มันจะมีหลายอย่างอยู่ เออ ป้าแกมาเบิ่งดูเสือจะหาลูก
ตาเจียงไป
อ๋อแกเบิ่งดู
ป้านี่ป้านี่
เออแกมาเบิ่งดูฮะ
มันตัวเจียง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีหยังอันนี้เฮ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใช้ได้ใช้เอามายังเฮียนนะลูกเบิ่งนี่
บัง
เฮียงว่าขอว่าขออนุญาตบาทคำน้ำ
เออ มันป้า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 เอ้ยเสียดาย
ฮะ
ป้าไหมเสียดาย
ขี้ไล่
อืมป้า
ป้าเลยบ่
เออได้เลย
ป้าบ่ใช่ไหม
ตาตัวตาเดี๋ยวจะเอาได้
ฮะ
ตาตาเยอะ
โอ
ป้าป้ามันป้าเพื่อน
้ยพี่น้อง
คนมันยังป้าเออ
เออ
เออขี้ลาย
ขี้ไล่
อืม
อืมหาตัวไม่ไหม้นี่ใช่นี่ ตัวงามนี่ใช่นี่ เบิ่ง หาตัวงามใส่ให้ อ่าพี่น้องเนาะ อืมนี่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 
เออชับมา
นี่ใส่เบิ่งดูนี่
ชับหักมา
อืมใส่เบิ่งดู
เยอะตั้ง
เอานี่นี่นี่ใส่นี่
ได้เลยอ่ะ
อืม
เจ็บ
ทั้งปีนทั้งปีนเออ อ๋อสีแดงแท่งใจ อ่าพี่น้อง
นี่ อาการกันนายอยู่
ลุกขึ้นลุกขึ้นอย่านั่ง
ยั่ว
อายึงอายึง
เป๊ะ
โอ้ยโยโช งาม
เออ
อ่าเบิ่งดูหันมาดูหันมาดู ปาโธงามบ่
งาม
เออ โอเคบาดนี้
อย่าหนาวเนาะ
อืม นุ้ยหนาวนี่ฮอดยามหนาวฝนก็สิมาแล้วนี่
แม่เลยเออ
เออหนาวแท้เลยนี่
คือยามีอาชื่อว่า
เออใช่ใช่ใช่ เอาบัดนี้สิเอาถุงยางชีพให้เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
อ่านี่แหละมีอันน่ะมักพริกแล้วก็มีเป็นนัว
เออ
อ่ามี มี
เออ
เอ่อมีปลากระป๋อง
อืม
เอ่อมีเกลือ แล้วก็มีข้าว
เออ
สองโล เอ่อมากินเด้อ
เอออยู่นี่ไม่แห้งลูกเออ
โด ยโดยโดยโดย
อืม
อ่าคือกันเด้อเจ้ากันเด้อ
ขอบใจเด้อ
โอเค
ใจลูกเออขอบใจลูกเออ
เอาของเจ้าอีละเอาอุ้มเอา เอ้ยจ้าอือหือบัดนี้เอาเมื่อไรบ่บาทนี่
เออได้นี่
อืม
อ๋อจะว่า
ได้บ่
เคยนี่บ้านเคยนี่บ้าน
ได้บ่ บ้านอยู่นี่บ่
เออเออ
เออบ้านยังนี่
บ้านแกงทอง
แก่งทอง
เออ
โอ้โดยโดย
บ้านแกงทอง
โดยโดยโดย อ่า
ว่าให้
กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงมื้อนี้ท่านได้กินท่านบ่จัก
ยังยังไม่ได้
โอ้ยไปเมื่อย
ไปใจเฮาไป เอาหอยนี่เลย
เอาอ่าอ่าไปเมื่อกินข้าวไปเด้อ
เออ
เออเอาพี่น้องเอ้ยขอบใจนึกว่า
ขอบใจเด้อ
ขอบใจแน่ <laughs> เมื่อไปเลย
รักมาช่วยเอ้ย
เออเอาเอาเอาไปไปโอเคล่ะไป ปะโทบานนี่ เออ เออ <laughs> บ้านมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละมันมาจะสอน พี่น้องนี่เนาะ อ่าป้ายบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางต่อก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้ก็ อ่าฟ้าฝนก็มาแล้ว โอ้ ไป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  เดินทางเดินทางฝนมาแล้วฝนมาแล้วไปไป โอ้ยฝนมาพอดีพี่น้องเลย เอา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 มันกระเทินเนาะ เขาว่าไกลก็จะไปส่งอยู่ดอกอันนี้ฮอดบ้านนี่นี่บ้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละ พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ บ้านแก้งทอง หมู่บ้านที่บ่เตียงเคยเอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อีหยังเพิ่น ท้องไข่ตะกี้นะเพิ่นไป โรงพยาบาลพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละอยู่บ้านแก้งทองนี่แหละ อืม เพิ่นก็ หากินหายากพี่น้องเอ้ยตาม วิถีชีวิตบ้านๆเนาะแถว อ่านอกๆเมืองเซปูนก็แบบนี้แหละ อ่าบ่จักสิกินหยังหาหยังพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่หา อ่ากินแบบตามธรรมชาติ พอได้กินได้ยำเนาะ อ่าทางบ่เตียงก็เห็นแล้วก็ซอย ตาม อ่ากำลังของผู้ใหญ่เพิ่น ฝากมามีพริกซอยพริกมีเกลือซอยเกลือ มีเสื้อผ้าก็แบ่งให้แล้วก็มี ผ้าห่มแพรปกก็แบ่งแล้วก็มีหยังก็แบ่งนะปันเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะ อ่าขอแต่ว่ามีแบ่ง รอบนี้ก็มีเสื้อผ้าแน่ถุงยังชีพแน่ ปันกันอีตนเพิ่น พอได้กินในยำเนาะ พาเดินทางต่อก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วบัดนี้ป้าโธ่ ฝนก็มาแล้วเนาะ ไป มาแล้ว ไปไปไป วายเปียกเนี่ยทำไมลูก อืมอันนี้โอเค มาหับน้องไซ ไปแจกเครื่องนำพี่น้องเนาะ
ให้กระเมื่อจะหาหน่อไม้ให้บ่เตียงคุณเต็มหม้อใหญ่คุณ
หากระเมื่อหรือหากระมา
ให้เขามาแล้ว
เออ บอกกลับกัน
บ่ได้ไปโรงเรียน
พูดไปเฮียนเลย
เขาขาดโรงเรียนตอนตอนแรก
โอ
ไปแต่ตอน้เช้า พวกเต้นเต้นตอเขาส่งส่งส่งอันเลยตรงนี้
บ่บอกก็ เต้นต่ออีก
แม่
ว้าโธ่
ลงป่านั่นว้านี่นี่นี่ ไป
เข้าไปนี่
ไปนำอันนั้นนำลูกปลาเขา
โอ
ไปนำเพิ่นตอด้ตอดเพิ่นสี่สี่โตเลยตอดเพิ่นเป็นไฮไฮนี่ห้องพ่อแม่เลย
ฮ่า
พาให้ควาย
โอ
ชวนเราไป
้ ก็ว่า อ่า เต้นตอดชีเมได้มันบ่
แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยังจะไปหา
ทำไมไร
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ตอนแรกนี่สุกบ่คิดว่าตอนแรกสุกบ่
สุกแล้วเป็นยังสด
โอเคเดี๋ยวกลับมาแต่ แจกเครื่องเดี๋ยว
ว่าสิไปแจกอยู่ใส่
มากิน ปูนเทิงบ้านดงพู จะเคยไปบ่
เป็นวัน
อืม
ใส่
ฮะ บ้าน บ้านสกีพี่เคยไปบ่
อ๋อที่อยู่เธอคนนี้บอก
เลยเขาในพอดี อ่า อ่า อ่าฝนก็ตกมันหากระตกนี่บ่ใส่
แม่
อืมคิดว่าตกตะหึงก็ได้ ผมมีเฒ่านี่เนาะมาแต่ไสใส่โอ้ แบกไม่มาเฮ็ดหยังเด้เนาะ
อ๋อเราไปดูคนบ้านเฮานี่
คนบ้านน้องพู
แม่
เอ
มันย่างไปตลอด
อย่างไปเรื่อยๆบ่ โอ
มันย่างไป้ให้มันยังแบบนี้
อืมอืม
เป็นมาเขาแบบนี้
อืม อ่าตัว อ่าไปไปเดินทาง เส้นทางมีอีกยาวไกลพี่น้องฝนก็ตกกระลิ่น อ่า อ่า พ่อจะท่านมาบ่ใช่
โดย
อืม อ้าผมว่าอาบน้ำไม่ใช่ อืม
เอา <laughs>
นี่ อ่า คนเลยอัตตาดอยู่หั่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้โอ้โอ้สิทธิ์ผมใช่ไหม โอ้ผู้สาวไปใช้พุ่นน่ะ อืม
ที่ป้านทานให้
บ้านนี้
เนาะ
มาฮอดบ้านพี่บ่คั่นน่ะ
เนาะ
อ๋อ
เฮาบ่ได้ไปหาอยู่เฮือนเฮาสิว่าสิไปหาอยู่บ้านเฮาแต่บ่มีหมู่ไปจักคน
อ่า
ก็เลยไปชวนลูกป้า
อา
บ่มีไผ่มานำทุกคนบ่กล้าแล้วไปผู้เดียว
อืมเจ้าบ่โซ่ส่วนข่อย
เฮ้ย
<laughs> เอ้าข่อยสิไปนำ อืม ไปเห็นอยู่มื้อน่ะโอ้อยู่ไร่เจ้าผู้ก็หลายครับ
โอ้ยนั่นบ่แม่นหน่อไม้ไล่ หน่อไม้บงยัง
น้อยบงก็แซ่บ
ไม่บ่กินบ่แซ่บ
อืม หน่อไม้นั่นก็แซ่บ หน่อไม้หน่อไม้หยังหน่อไม้เหี้ยนะ
หน่อไม้พาง
หน่อไม้พาง
หน่อไม้พางก็มี
อืม
เราบ่ได้เอา
มันอ่อนมันอ่อนๆมันแซ่บนะ พี่น้องเอ้ย เอ้อ
หากระสะหัวแล้วก็ขึ้นขึ้นไปเทิงเพื่อน
อืม อืม
มันก็บ่ได้มา
ก็คิดว่าเจ้าบ่ได้ไปไสคิดว่าเลิกก็เลิกโรงเรียนบ่วะ เออว่าสิมาตอนเว้นนี่ยังบ่เจอเจ้า เออ จะไปหาหน่อไม้ มาฝากบ่เตียงมาต้มสู่บ่เตียงกินจนบ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแลงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
น้องไชก็เออ ร่อยดีน้องไช เออ
เพราะว่าสิเข้าแต่บ่ทันบ่เป็นหยัง
อืมเขาเรียกว่าสิเข้าอยู่
เลย
จะเลิกจักโมงอัน
เข้าสองโมงเลิกสามโมง
อืม
แต่เขากลายไปเขากลายไปประมาณสามสิบนาทีเป็นเข้าห้องแล้ว
เข้าสองโมงเลิกสามโมงเรียนชั่วโมงเดียวนะ เออ
เป็นชั่วโมงเดียวอันนี้ นี่ฮะ ตอนวันพฤหัสนี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นนั่นเพิ่นตะเพิ่นทางทางโรงเรียน
ทางเรียนใช่
เมื่อวานนี้ก็ทางโรงเรียน
บ่ ห่วย เออมันหกขนาดนั้นได้บ่โรงเรียนจังทาง
<laughs> ก็หก
<laughs> โอ้ยเนาะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพ่อแม่ไปทางครึ่งหนึ่งเพิ่นยังบ่ทางเพิ่นทางบ่หมด้
โอ อ่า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 
เรียนทาง
อืม
ยังเหลือหน่อยเดียว
อืม อ่าโต เฮ้ยเฮ้ย อ่าฝนก็แห้งดีรอ ตกได้ตกดีตกตลอดเลยฝนอยู่เซโปน อยู่แถวบ้านบ่เตียงยังบ่ได้ค่อยตก อ่าไปเดินทางอีกก่อนต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ย ไป เอ้ยพี่น้องเอ้ย แวะหาแม่ค้าอารมณ์ดีก่อน อืม อึบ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 อืม ว่าซื้อน้ำเย็นๆกินก่อน จึงเดินทางบาด พี่น้องเอ้ย โอ้ป้าเจ้า โอเค ไปใช่ ไปหา มีค้าอารมณ์ดีก่อนไม่ได้มาแต่หึงเลยนะตู่ เฮ้ย มื้อนี้พาเด็กมานำได้มื้อนี้
ได้น้องชายมานะ
อ่า
สาวน้อย
เลย เออโธ่ พี่น้องเนาะ อ่า
สบายดีไหม
สบายดีก็ลูกสบายดีไหม อืมป้าจะมั่มแท้ อ่า
สาวและไข่ฮะ เออ
อืม
ปีหนึ่งกับสองเดือน
พูดผมด้วยใช่
ไปอมบ่ไหว
ใช่ <laughs>
อ๋อ เยี่ยมไปเลย อ้าวบ่คอย
มาน้องมาน้องคอยมาใช่ไหม มา
ไปนำปลาปลาไหม
ปลาปลามา
ไปนำปลาปลา
อ๋อ
เอ้
โอ้
ย
ยพี่น้องเนาะ
พอแนมบางเจ้าหาเห็ดคือบ่ลึงเลยนะ
เฮ้ย
เห็ดคือบ่ลึงเลยนะฮะ
อืม อืม
กว่าคน
อืม
สามเดือนบ่แม่นกว่าคนสามปี
สามปี
ว้า
จำคนหาปีเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
เออพากันมาทางไหน
อ่า มาแต่สิปูนสิแบบไปเครื่อง
กินน้ำนางนางไหมมีได้น้ำ
แล้วสิมากินน้ำ
นางนางนางก่อนทันลงเห็น
เอาน้ำยังใส่ โกโก้โอมันติน
โก้ก็มีอะยังก็มี
อ่าพี่น้องเลยเนาะ
เอายัง
มา มาแล้วพี่น้องเลยน้ำปั่นผักหนอก หรือว่าใบบัวบก แก้ซ้ำใน อืมแก้วโทบีเข่ง อ่า เมา
คนเบี้ยว
เอ้า
หมดน้ำเลย มีแต่แนวใหญ่ได้ผลใหญ่ก็ทุก
สองเอ็กซ์ผมว่าหัน
ใหญ่ทุกหม่อง
อ๋อ
สบายดีไหมสบายดีไหม
แม่นบ่ใหญ่ทุกหม่องบ่เชื่อนะมาเบิ่งดู อ่า
สบายดีก่อน
สบายดีก่อนดู
สบายดีไหมสบายดีปะทุญาด้วยทุญา สบายดีเด้อ
จัง พ่อเพิ่นจังว่าไปตามเสื้อตามแนวเนาะคนกันเนาะ
ห้องสื่อแล้ว
เออ พ่อก็ใหญ่บ่
ใหญ่เด้อแม่อ้าวยา
อ๋อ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 
ทำไม่เท่า
ใครอยู่พ่อก็ใหญ่นี่
พ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่
พ่อน้อยตายแต่พ่อนะ เออแม่อยากให้มาจับบีบคอ จะบีบคอหิวรถ
ไปเอ้าสอบเลยลอยเอาอันนี้เอาเอายาได้ฮะ
อืม มาพี่นะเฮ้ยมา ไปไปเจกเครื่องช่วยคอยไป
เอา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 ยังไง เอาเอา ยากเหรอ
มาเวะอาหาร เอ้ยอารมณ์ดีพี่น้องนี่เนาะ อ่ามาเวะซื้อน้ำกินแล้วก็ อ่าสิไปต่อมีเหือมีแห้งก่อน อืมจ้างน้องไส้ก่อน มันจะหาเอา
น้องชายคือตาบ่ตาเป็นยังคือตาสูงสูงเรียนตอด
เออ ขาด ฮะ เต้นตอด เต้นตอด
เออย่านมาหาย
อืม
ย่านมาหายที่พ่อบ่เตี้ย
เต้นตอดใช่ตัว
แต่มันมือนาบริตอดื
อ ม
บ่แสบบ่
อ๋อเพิ่นสั่งว่า
มักนาวแม่บีบใส่
ชาเขียวบ่ อืม
ใส่มันตอดให้แตนตอดประจัก
กินไหมลูก ชิมเบิ่งดูอ๋อ กินเบิดนี่ใหญ่แล้วตู อืม อืม มือซื่น พาคนมาหาหมอ
ถามอยู่ได้ถามตลอดก็เบิ่งคือกันเบิ่งคลิปอยู่ได้
เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งแท้
เฮ้เห็ดคือเสียเนาะ
ใครแน่แล้วบ่พอถามฮะ
ก็ก็ลุกย่างได้อยู่นะ
พากันเบิ่งคือว่าอ้าเหลือเสือเนาะร้านนี่เป็นกองอ้อย
อืม กันยอมอยู่ก็ก็คือว่าคักอยู่
เออ
ยาก
พากันเบิ่งแหละคือข่อยพากันเบิ่งอ้า
แหม มาถามไม่ดีนะพูระวัง เออ มาอีกมือสองมือกับมือแล้ว
เออ
อันนี้เบาเบา
บ่เสียงบ่
เบาเสียงเมียง เบาเสียง โอ้ยกระโพดกระโพ
ใหญ่คักเลยเคยเห็น
ผึ่งตอด เจ็บเลยได้ผึ่งตอดได้
ต่อบ่ใช่
ต่อหรือผึ่ง
อันว่าเต้นบ่
คือสแตนเนาะ
บุจ้าคนนี้ตอดบ่
แม่ละว่ามันมันน้ำมันมันหวานฮะละวะตัวนั่นบ่
บ่ฮู้เลยนะ
มันบ่เห็นนี่นะครับใส่ป้าบเลยเล่นนั่นน่ะแต่เบิ่ง
โอ้ยคันคันฮู้เลยเคยไปแล้ว
เออ
เงินบ่ฮู้แหละ
เออ
ลูกไปหาเขาว่า
พากันป๊อบเลยเนาะ
ใครบอกอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อมึงมีเพิกคอยก็ยังยังห้องอยู่ก็ยังสิไป ไปวันนี้ ไปเลยตอนแล้ว
มามื้อนี้หน้าคือบ่แดงบ่ด่างปานใด มื้อนี้มามามื้อนี้หน้าบ่แดงปานใดเมื่อยบ่
หืม
เมื่อยบ่
อ่ะมือใดมันแดงมือใดมือใดมันแดง
คือว่าหน้าบ่หน้าคือว่าแบบเมื่อย
กับมือมันนอนบ่เต็มอิ่มเลย
ๆเออเพราะว่าแล้วนะแนวเบิ่งเนาะแบบว่าคือว่าแบบเมื่อยๆ
อืม นอนบ่เต็ม อยู่บ้านกับ ลูกไข่
เออแม่นละ
สองสามมื้อก็บ่ได้นอนบัดต่อมากับพาเพิ่นมาห้องหมอก็บ่ได้นอนอีก
หน้าเจ้าอยากลงๆแบบเมื่อย
อืม เอ้ายังมาขายนั่น้
แล วเอาจอหลี่เอาจอหลี่
ซอยแน่ซอยแน่
เอา
เป็นตาซอยอยู่บ่เฮ้ย
เอาจีหล่อ
ส่งเท่าไหร่นะเห็นให้มันคืนดีกว่านะเออเอาไหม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 บุพาน เออเอามามามาเอาไหม action เฮ้ย
พ่อเพิ่นโทรมา
เออ เท่าไรนั่นขายยังนั่น
เช้าบ่ซอยแน่นี่
ป๊าป๋า
ฮะ ถุงเท่าไรนี่
รอจิรอ
บ่โอ้ขายถุงเท่าไรนี่
อ่าเบิ่งเด้อข่อยนับเบิ่งโตก่อน
อืม
ตัวละพัน
ตัวละพัน
เบิดนี่ สามพันกีบบ่
เช้าพัน
ตัวละถุงละสามพันเด้อ
จะซื้อมาเท่าไรนี่ อุ้ยอุ้ยจะขุดมาจะ โอเคโอเคเออ เออจะไปหาไม่ใช่ดิ
นี่ว่า
เออ
หาต่อจากไม่ค่าคุณมาอีก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยซอยเนี้ย
ตัวละพัน
ขายแต่ซ้อพุ่นหิวข้าวมีเงินซื้อข้าวได้นี่
เช้าพัน
สามพันเบิดนี่หกสิบพัน
หกสิบพันนี่
เลย
โอ
รอจิรอ้
ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวไข่ได้นี่ไข่ไข่ตู้นี่
หืม ใครนะ
อืมไข่ตู้แซ่บๆซอยเลยเนาะ
มาโต อ่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ ซอยแล้วพี่น้อง
โอเคมีเงินอยู่บ่ฉันนี่เนาะ
บ่
มีสามสิบห้าได้บ่
สามสิบห้า
สามสิบห้าพัน
โอ้ยขาดทุนนี่นี่เนาะ
เห็นได้ฉัน
ขาดทุนแล้ว
บ่เอาเช้า
โอ้ยนี่ได้นี่ เออยังอยู่
เออมาขายให้ไปค่าจ้าข่อยบ่มีเงิน ถ้าชาต่อสามสิบห้าก็ได้พวกข้าก็ได้
โอ้ยแม่ค่ะมิแต่เจ้าละล่าและ
อ่า โอ้โห เงี้ยเก็ต
ว้าวละล่าเด้อแม่ค่ะกับแม่ค่ะโสดไม่ได้สอดเด้อ
อ่า มันมันเกี่ยวยังกับ
โอ้ ยเนาะ
มัน
บ่ได้คนโสดแล้วละ
บ่มันเกี่ยวยังกับโฉดว่ามาขายของไง
เกี่ยวได้เกี่ยวได้ไม่สอดอ้าวนี่
เออ โอ้
มาขายเอาเงินซื้อ
บอก
เออ
ข้าวกินได้นี่
พ่อข้าพันอ้าวพ่อข้าพันผู้บ่าวสมมติว่า
เออ
แม่ค่ะก็โสดเจ้าละล่ามาแรงมากินข้าว
เออ เอ อเดี๋ยวนั่นบ่
เอาแบบนี้เลยเนาะ เอาซะเอาให้ชื่อจ้ะ
หายชื่อ
โอ้ ว่าถึกใจ
บ่ถึงใจ
เออเอาถึกใจให้ซื้อ โอ
โมเมน้ โมแรกก็มากินอยู่นี่อีก
เมื่อแรงมากินอยู่นี่คือเก่า
อืม อืมเอาเอาเอาฉัน
ใจขอบใจ
เออเอา
เอาบอกเงินให้เราบอ
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยว่าไปซื้อ
โจดก็โจด
ไปซื้อ เออ
เด้ป้าป้าลูกเด
โอ้นั่นบ่พอเพิ่นโอ้โดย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 
้ ป้าป้าลูก
เออพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแนมเบิ่ง
ไปกินข้าวบ่
เข้าได้นี่
ฮะ
เพิ่นยังไม่ได้กินข้าวเลย
กินไหมเออค่อยกินแล้วค่อย
เจ้าจะกินยังให้ได้นางแล้วล่ะฮะ
มันกินแล้วพ่อจะกินแล้ว
นั่งนี่ก็ได้ค่อยเรียบร้อยแล้วค่อยแวะซื้อน้ำซื้อ
ฮะ อ่าอ่าฮะบ๊ายบายป้าป้านะแม่ลูกบ๊ายบาย
เนาะ เอาอันว่ากินแล้วก็เอาเอาเปียกเส้นก็ได้
อ่า บ๊ายบายเลยเด้ฮะเลยเด้
กับเปียกเสร็จ
เปียกเส้นก็ได้ตัวหนึงน้ำบ่ต้องหลายเด้อ
จุ่มมะเนาะ จุ่มมะอ่าจุ่มมะ
น้ำน้อยหนึงพอ
อ่
ไปสั่นพี่น้องไงบ่เตียงกับขอตูจบคลิปเดินทางก่อนบัดนี้ก็อ่ามาซื้อน้ำอ่ากินแล้วก็จะไป
ว่าทงของใคร
แจกเครื่องแจกของก่อนเนาะทาง อ่าผู้ใดอยู่ทางบ้านพูดเข้าไปในเลิกผู้ไปนำกันบ่
เข้าก่อนไป
เข้ากันบ่
อย่าลืมมาแวะแจกกะปิเด้อ
เออโอเคโอเค
ติดตามให้แซ่บ
พี่น้องไงอ่ะจ้ะ สิมาแล้วกลับมาสิมาเอาแจ่วกะปิกับลาบสิ้นสิมากินต้มหน่อไม้เฮ้ยน้องไช อ่าเพิ่นหยุดโรงเรียน
กินบอกเสีย
แรงก็
ไปแรงนะ
แล้วแล้ว
ได้ได้ได้
ไปบ่
ไปไป
เจ้าอยู่ว่าไปแล้วเจ้าอยู่ผู้เดียวได้อยู่แถวบ้านดงนี่เจ้า
ไปอยู่แล้วแต่ไม่กินนะ
เดินเดียวได้
มาไปเลยได้มาเสีย
ไปอยู่
คำว่าปลาหมดแล้ว
อันนั้นอยู่ผู้เดียวเองว่ะเจ้าจะไปเฮ็ดกลางแถวนี้นี่บ่มีใคร ช่วย
ยังมายุ่งอีกเนาะ
เว้ยข่อยยังบ่กล้านี่ข่อยไปก็น้องเมฆยังหลบๆไปอยู่นี่สองคนกะ ไว้ได้ข่อย
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังได้
ป้า
วันระวังเลย
จะเบิ่งในเบาเตียงนี่
อืม
ป้อนเข่านี่ม่วนขนาดป้อนเข่า
อืม ให้กูปอนน้องปอง
อ๋อ
โอ
ม่วนขนาดไม่เข่าป้อนเข่าอะ
้
ดิ้นไม่เข่าแห้งเลยตอนเที่ยงเลย
โอเคโอเคพี่น้องเลย
เรากินข้าวหมด
ป้าชายมีแต่พักจะหน่อยเดินทางต่ออยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูจุคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินกินกินอิ่มแล้วเดินทางต่อ มามามา
ของข่อยจ่ายและไปจ่ายจ้า
สไลด์ห้อง